หาเบอร์บดให้เปลืองน้อยที่สุดหมดกาแฟเป็นกิโลยังหาเบอร์บดไม่เจอสักทีเรื่องใหญ่สำหรับบาริสต้ามือใหม่กับการปรับเบอร์บดให้ได้ความละเอียดที่เหมาะสมวันนี้ เอ็นแอลคอฟฟี่ มีเทคนิคการปรับเครื่องบดกาแฟเพื่อให้ได้ความละเอียดที่เหมาะสมและสิ้นเปลืองกาแฟน้อยที่สุดขั้นตอนที่หนึ่งบดกาแฟออกมาเล็กน้อยขั้นตอนนี้จะเป็นการทดสอบความละเอียดด้วยการสัมผัสด้วยมือให้มีความละเอียดเหมือนกับเกลือป่นผสมพริกไทยป่นจะได้เนื้อสัมผัสที่มีความละเอียดแบบนุ่มๆมือผสมกับความสากมือเล็กน้อยซึ่งนั่นคือความละเอียดที่ใกล้เคียงกับการชงด้วยเครื่อง espresso machine มากที่สุดขั้นตอนที่สองทดลองสกัดกาแฟชั่งตวงปริมาณผงกาแฟบดโดยใช้ตาชั่งดิจิตอลและสกัดน้ำกาแฟได้เลยปริมาณผงกาแฟระยะเวลาและปริมาณน้ำกาแฟขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของแต่ละร้านนะครับอาทิเช่นปริมาณกาแฟสิบแปดกรัมสกัดน้ำกาแฟสามสิบหกกรัมได้ระยะเวลาการสกัดที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีในกรณีที่น้ำกาแฟไหลเร็วกว่า ยี่สิบห้า วินาทีให้ทำการปรับเบอร์บดให้ละเอียดขึ้นครั้งละ หนึ่งถึงสอง จุดเมื่อทำการปรับเบอร์บดทุกครั้งต้องทำการบดกาแฟทิ้งประมาณ ห้า วินาทีเพื่อไล่เนื้อกาแฟเก่าออกก่อนจึงจะได้ผงกาแฟบดตามเบอร์ที่ปรับจริงแล้วทำการทดสอบสกัดกาแฟอีกครั้งหรือจนกว่าจะได้ระยะเวลาตามที่กำหนดในกรณีที่น้ำกาแฟไหลช้าเกิน สามสิบ วินาทีให้ทำการปรับเบอร์บดให้หยาบขึ้นครั้งละ หนึ่งถึงสอง จุดอย่าลืมบดทิ้งนะครับแล้วทำการทดสอบสกัดกาแฟอีกครั้งหรือจนกว่าจะได้ระยะเวลาตามที่กำหนดสรุปง่ายๆคือไหลเร็วปรับให้ละเอียดขึ้นไหลช้าปรับให้หยาบ ขั้นตอนที่สามทดลองชิมในเมนูที่ชอบมือใหม่จะให้ชิมรสชาติกาแฟจากช็อตเอสเปรสโซ่ก็จะใจร้ายไปหน่อยแนะนำให้ชงกาแฟในเมนูที่ชอบเพื่อชิมความเข้มข้นของกาแฟว่าตามเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีได้รสชาติตามที่ต้องการหรือไม่หากต้องการให้รสชาติอ่อนนุ่มลงให้ปรับกาแฟให้หยาบขึ้นเพื่อให้เวลาในการสกัดน้อยลงแต่ไม่ควรน้อยกว่า ยี่สิบ วินาทีหรือหากต้องการให้เข้มข้นมากขึ้นให้ปรับกาแฟให้ละเอียดขึ้นเพื่อให้เวลาในการสกัดมากขึ้นนั่นเองทั้งนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลและรสชาติกาแฟที่คาดหวังไว้นั่นเองใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้เซฟเก็บไว้หรือแชร์ให้เพื่อนๆและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ็นแอลคอฟฟี่ ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ